สวัสดีค่ะนะคะพบกับแสบคูณ2 Family นะคะ วันนี้แม่แสบชวนเข้าครัวนะคะ เราจะมาทำเมนูต้มยำปลาแซลมอนกันนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนผสมนะคะ ที่แม่แสบเตรียมไว้ทั้งหมดเลยนะคะ มีหัวปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็มีเนื้อด้วยเนาะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีตะไคร้ข่านะคะ หอมแดงมะเขือเทศนะคะ ต้นหอมผักชีเนาะแล้วก็วันนี้เราจะทำสูตรน้ำข้นนะคะ จะใส่นมกับน้ำพริกเผาไปด้วยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือมะนาวมะกรูดนะคะ ส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำเราต้มไว้เดือดแล้วเนาะก็เตรียมเครื่องนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็ข่าเนาะเครื่องต้มยำทั่วไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่เนื้อปลานะคะที่ เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ จะได้ไม่เหม็นคาวเนาะตั้งไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อปลาจะสุกเนาะ วันนี้เราจะทำสูตรน้ำข้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ กำลังเดือดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะซ้อนฟองเนาะออกนะคะ ตักทิ้งไปเลยนะคะ เพื่อลดการเหม็นคาว เดี๋ยวเรามาทำเครื่องน้ำข้นกันเนาะ อันนี้เป็นน้ำพริกเผานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่รสดีนะคะ ตามด้วยน้ำปลาเนาะ แล้วก็คนนะคะ ส่วนผสมนะคะ เราจะใส่นมไปด้วยนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ บีบลงไปเลยนะคะ วิธีการทำเนาะแต่ละบ้านก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ วันนี้แม่แสบจะลองทำสูตรแบบนี้ดูนะคะ เราจะปรุงส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ในนี้เลยในถ้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเทใส่ในหม้อนะคะ บีบมะนาวลงไปนะคะ ต้มยำปลาแซลมอนน้ำข้นนะคะ แล้วก็คนนะคะ ส่วนผสม ให้เข้ากันเนาะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอาไปใส่ในหม้อเลยนะคะ นำน้ำต้มยำน้ำข้นที่เราเตรียมไว้ เทลงไปเลยนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ สีสันเริ่มออกแล้วนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน ปรุงรสชาติตามใจชอบได้เลยนะคะ ใครต้องการเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เราปรุงในนี้ได้เลยนะคะ พอใกล้ได้ที่แล้วก็ใส่พริกขี้หนูลงไปเลยนะคะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ตามด้วยต้นหอมผักชีค่ะ น่าทานไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ ต้มยำปลาแซลมอนน้ำข้นบ้านแม่แสบ น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับต้มยำปลาแซลมอนบ้านแม่แสบเนาะต้มยำปลาแซลมอนน้ำข้นนะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้แสบคูณ2 Family ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ